สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันใน patch note ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ของเกม Blue Archive นะครับ ก็สัปดาห์นี้มีการอัปเดตเนาะ โดยกำหนดการก็คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนตอน เก้าโมงเช้านะครับ ส่วนเวลาเปิดยังไม่แจ้งให้ทราบนะสำหรับตัวของเว็บบอร์ดไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของอิงจะเป็นในส่วนของเวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงวันตามเวลาไทยนะ ซึ่งผมขอไม่ confirm แล้วกันนะครับ รอเขาประกาศอีกทีให้ชัดเจนนะ อ่า เพชรฟ้าก็ยังระบุไม่ได้นะครับ ส่วนกำหนดการอัปเดตเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดต สอง สัปดาห์นะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนั่นเอง โดยสัปดาห์แรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของตู้เพิ่ม rate เข้ามาใหม่นะ เป็นตู้เอมิชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับ มาคู่กับตู้ rerun ของฮิมาริ อ่า ใครยังไม่มีฮิมาริก็มาเปิดกันได้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์แรกเช่นเดียวกันจะเป็นสอบประมวลนั่นเองนะ มีสอบโจมตีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปสอบกัน ต่อมาใน patch นี้ สอง สัปดาห์เลยนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องกิจกรรม เป็นปฏิบัติการพิเศษภาคเดคาแกรมมาตอนนั่นเองนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวไปฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ โอเค หลังจากจบสอบประมวลไปจบตู้ raid ของเอมิชุดว่ายน้ำไปก็จะเข้าสู่ตัวของสัปดาห์ที่สอง วันที่ สิบแปด มิถุนายนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ก็จะมีตู้รวมกวนบันนี่เลยนะ ก็จะมีเนรุบันนี่ คาดิบันนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ limited เนาะ ใครยังไม่มีก็ไปเปิดกันได้นะครับ แล้วก็มีตู้เพิ่ม rate ที่เป็นแบบไม่ limited นะครับ ก็จะมีอาซึนะบันนี่ แล้วก็อาคาเนะบันนี่นั่นเอง อ่า ก็รวมแก๊ง อ่า ซี เอ็น ซี นะครับ ในชุดบันนี่นั่นเอง มาพร้อมกับเนื้อเรื่องกิจกรรมที่ถูกนำมาเป็นบันทึกกิจกรรมนั่นเองนะ ซึ่งบันทึกกิจกรรมในที่นี้ก็คืออีเวนต์ถาวรนั่นเองนะครับ ตัวของตามล่าบันนี่ภารกิจลับบนเรือยอช อ่า ก็กลายเป็นภารกิจถาวรเรียบร้อย ใครที่ยังไม่เคยอ่านเนื้อเรื่องก็ไปติดตามอ่านกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายในสัปดาห์ที่สองนี้ก็จะมี Grand Raid Boss นั่นเองนะ เป็น Grand Raid Boss กอสกลางแจ้งนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวไปฟังกัน เข้าสู่เนื้อหาหลักของ Patch Note รอบนี้กันนะครับ ก็เริ่มมาที่นักเรียนใหม่กันก่อน โดยที่รอบนี้มีหนึ่งคนนะครับ ก็คือเอมิชุดว่ายน้ำนั่นเอง โดยเอมิชุดว่ายน้ำนะครับ ก็เป็นตัว Special Supporter นะ เป็นสาย buff นะครับ สกิล อี เอ็กซ์ จะทำการสร้าง barrier หรือโล่คุ้มกันเนี่ย ให้กับนักเรียนฝ่ายเรา หก เป้าหมายในรัศมีพร้อมกับย้ายจุดนะครับ ก็เหมือนกับตัวของชิซุโกะชุดว่ายน้ำเลย แค่ว่าเมื่ออัพขึ้นระดับ สาม ขึ้นไปนะครับ ก็จะเพิ่มค่าโจมตีให้ด้วยนั่นเองนะ อ่า ต่อไปสกิลพื้นฐานก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับฝ่ายเรา สี่ เป้าหมายนะครับ สกิลติดตัวคือเพิ่มค่ารักษาทำให้โล่แข็งขึ้น แล้วก็ skill รองก็เป็นการเพิ่มความเร็วโจมตีนั่นเองนะครับ ภาพรวมของเอมิชุดว่ายน้ำเนี่ยคือเน้นไปทางด้านเพิ่มความเร็วโจมตีเป็นหลักนะส่วนเพิ่มค่าโจมตีเนี่ยคือของรองลงมานะครับ ก็คือถ้าเกิดใครไม่มีตัวของชิซุโกะชุดว่ายน้ำหรือก็คือไม่ทันอีเวนต์นั้นก็มาใช้ตัวเอมิได้นะอ่าแต่ก็ไม่แนะนำให้เปิดหรอกนะครับเพราะว่าหน้าที่มันซ้ำกับตัวฟรีอ่ะ เออ แล้วตัวฟรีในอีเวนต์นั้นรอ rerun กลับมาก็ไม่สายเกินไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนการเปิดรับนะครับอย่างที่บอกไปว่าตู้เอมิเนี่ยมาแค่สัปดาห์แรกหลังจากอัปเดตก็คือวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนหลังอัปเดตถึงวันที่สิบแปด ก่อนเก้าโมงนั่นเองนะครับ มาคู่กับตู้ฮิมาริเลยใครยังไม่มีฮิมาริก็แนะนำให้เปิดฮิมาริก่อนนะอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอมิชุดว่ายน้ำเนี่ย ไม่ได้ limited นะอ่าเป็นตัวปกตินะครับเพราะฉะนั้นสามารถหลุดตู้อื่นได้นะข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่สองอย่างที่บอกไปก็คือรวมกวนบันนี่เลยนะครับก็เป็นวันที่สิบแปดมิถุนาหลังเก้าโมงไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน ก่อนเก้าโมงนั่นเองนะครับ ก็มีสองตู้ที่เป็น limited เนาะมีตู้เนรุบันนี่กับตัวของคารินบันนี่นะครับที่ limited ใครยังไม่มีก็แนะนำให้เปิดอีกครั้งนะเพราะว่า มันเข้าในส่วนของอีเวนต์ถาวรแล้วมันอาจจะไม่มาอีกก็เป็นได้นะครับ ต่อมาก็จะมีในส่วนของอาซึนะบันนี่กับอาคาเนะบันนี่ซึ่งสองตัวด้านหลังนี้คือ ไม่ limited เพราะฉะนั้น ค่อยเปิดตอนหลังก็ได้นะครับไม่สาย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตัวของแต้มสะสมที่รับการันตีนักเรียนเนี่ย แยกตู้กันนะคือในส่วนของเอมิที่อยู่ในสัปดาห์แรกกับของชุดบันนี่ ที่อยู่ในสัปดาห์ที่สองเนี่ย แลกข้ามกันไม่ได้นะอ่าก็ต้องสัปดาห์ของใครของมันนะครับ ก็อย่าลืมใช้ตัวแต้มสะสมด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเศษ keystone จะเสียดายเอานะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับก็มาฟังเนื้อเรื่องกิจกรรมกันบ้างนะก็เป็นปฏิบัติการพิเศษภาคเดคาแกรมมาตอนนั่นเองนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ ชมรมปรากฏการณ์ลี้ลับนะก็คือของฮิมาริกับเอมินั่นเอง ในครั้งนี้เนี่ยก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเนื้อเรื่องตอนใหม่ใครที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วเนื้อเรื่องทุกอย่างมันจะปลดล็อกให้ถึงปัจจุบันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่เล่นก็ทยอย ปลดล็อกไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง รายละเอียดก็จะมีการ รับไอเทมเพื่อเข้าเล่นด่าน quest เนี่ย เราจะต้องทำภารกิจของตัวอีเวนต์นี้เป็นหลักนะครับซึ่งมันจะมีตัวภารกิจเฉพาะของมันอยู่แล้วในหน้าอีเวนต์เนาะ ลองเข้ากดเข้าไปดูได้นะครับ อ่า แล้วก็ไอเทมสำหรับเข้าด่าน story ก็ได้รับจากภารกิจความสำเร็จอ่า ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับความคืบหน้าด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะที่เป็นหลอดนะครับ โดยอีเวนต์นี้จะมีด่าน story ให้เล่น อ่า ปัจจุบันมีถึง สิบสอง ด่าน และ patch นี้คืออัปเดตด่าน สิบสามถึงสิบหก เข้ามานะครับ ก็ไปเล่นกันด้วยนะ ด่าน quest ก็เป็นการฟาร์มเรื่อยเปื่อย แต่จะเน้นในส่วนของวัตถุหลงยุคเป็นหลักนะครับ เพราะว่า เป็นแค่ด่านเดียว เป็นแค่อีเวนต์เดียวเลยที่เราสามารถฟาร์มวัตถุหลงยุคได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สุดท้ายด่าน challenge นะครับ ด่าน challenge ก็จะปลดล็อกวันถัดไปหลังจากอัปเดตเนาะตอนตีสองนะครับ แล้วก็เคลียร์แค่สามดาว เคลียร์ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว แล้วก็จะมีเพิ่มด่าน ห้า กับด่าน หก เข้ามาให้เราเล่นกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ search ไปเลยเดคาแกรมาตอนมีเยอะแยะ นะของผมก็ลงคลิปเอาไว้แล้วด้วยนะครับ ส่วนภารกิจประจำวันในที่นี้คือเราจะทำยังไงบ้าง มีแค่อย่างเดียวคือการใช้ Action Point ให้ถึงที่กำหนดแค่นั้นเองนะครับ เพื่อรับตัวตั๋วเข้าเล่นของด่าน quest ในรอบนี้นั่นเอง คือในแต่ละวันเนี่ยเราจะเน้นใช้ Action Point เยอะมากสำหรับอีเวนต์นี้ แล้วก็เป็นแหล่งฟาร์มตัวของวัตถุหลงยุคอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ใครดองตัวของเหรียญ arena ไว้เยอะๆเนี่ย กดดีไปเลยนะครับ ใช้คุ้มมากแน่นอน ส่วนภารกิจความสำเร็จก็อยู่ทั้งด่าน quest ของตัวอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็มีการนับจำนวนศัตรูที่เล่นไปด้วยเนาะ มันจะมี การสะสมย้อนหลังด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกังวลในจุดๆนี้นะอ่า ต่อไปก็จะมีคอลเลกชันตัวปฏิบัติการพิเศษเพิ่มเข้ามาเนาะอ่าเราสามารถกดดูได้นะครับ หลังจากเราเคลียร์เนื้อเรื่องด่านสามไปแล้ว มันก็จะมีแผนผังอันนี้ขึ้นมา มันเป็นแผนผังเซฟิรอสเนาะอ่ามีสิบตัวนะครับในส่วนนี้ ซึ่งด่านที่อัปเดตเข้ามาคือด่าน สิบสามถึงสิบหก นะครับ ก็จะปลดล็อกในส่วนของ เอช โอ ดี หรือ ฮอต เข้ามานั่นเอง อันนี้เอาไว้ดูเล่นเฉยๆเนาะสำหรับแผนผังอันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็มาพูดถึงกิจกรรมตัวของตามล่าบันนี่ภารกิจลับบนเรือยอชกัน ก็จะถูกนำมาเป็นกิจกรรมถาวรเรียบร้อยนะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน หรือก็คือสัปดาห์ที่สองหลังอัปเดต patch นั่นเองนะครับ โดยที่จะเหลือแค่ด่านเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ของรางวัลก็สามารถเข้าไปรับกันได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนก็เสียใจด้วยนะ คุณจะไม่ได้เพชรในส่วนของด่าน challenge เพิ่มเติมแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ของแจกก็เยอะพอสมควรนะสำหรับการเข้าเล่นเนื้อเรื่องในจุดๆนี้นะครับ ต่อไปสอบประมวลสอบโจมตีนะครับในสัปดาห์นี้ ก็จะเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนหลังอัปเดตเลยไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนก่อนตีสองนั่นเอง โดยสอบครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นสอบในอาคารนะครับศัตรูเป็นเกราะหนัก แล้วก็มีกฎพิเศษ สอง ข้อก็คือข้อแรกลด เอช พี ของหุ่นทุกๆ หนึ่ง วินะครับอ่าก็ทำให้เราต้องฮิลอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมากฎข้อที่สองก็คือเราต้องจัดทีมให้ครบ ห้า บทบาทด้วยกัน เพื่อทำการช่วยในการเร่งค่าคอสเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราวน skill ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ Tactical Support นะอ่าผู้เล่นใหม่อาจจะมีไม่ครบ สาม ทีมก็ใช้วิธียืมเพื่อนเอาแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ยังคงเหมือนเดิมมีตั๋วสามใบนะครับ ก็คือเข้าสอบได้ สาม ครั้ง ในแต่ละครั้งก็จะมีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการเล่นนะครับนะก็สอบให้ครบ สาม ทีม ของรางวัลก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับมาพูดถึง Grand Raid Boss กันบ้าง ที่จะมาในสัปดาห์ที่ สอง หลังอัปเดต patch นั่นเองนะ วันที่ สิบแปด มิถุนายนตอน เก้าโมงเช้านะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนก่อนตีสองนั่นเอง ซึ่ง Grand Raid Boss เนี่ยก็มีเกราะทุกสีเนาะอ่าในระดับ Insane นะครับ ส่วนระดับ Torment เนี่ยใน patch note ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเกราะดั้งเดิมนะ จริงๆแล้วเป็นเกราะเหลืองนะครับนะก็เกราะดั้งเดิมเป็นสีฟ้านะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเขียนผิดนะครับ เข้าใจกันด้วยนะว่าเป็นเกราะเหลืองนะครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เล่น Insane กับ Torment ก็รับเหรียญ Raid Boss ตัวของ Grand Raid Boss เนี่ยเพิ่มขึ้น ก็เอาไว้แลกของนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ส่วนอันดับ top หมื่นไม่จำเป็นนะครับ ของ Grand Raid Boss ขอแค่บรอนซ์ก็เหลือๆแล้วนะ เพราะว่าเราต้องการแค่ตั๋วเปิดรับ สิบ ครั้งนั่นเอง หรือคือ สิบ roll ฟรีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมว่าตั๋วใบนี้มีเวลาจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นก่อนจะรับดูให้ดีๆก่อนนะอ่าของรางวัลก็ยังคงมีระดับแต้มสะสมกับป้ายฉายาที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ปกติไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะครับก็มาเรื่องอื่นๆแล้ว ภารกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของความสำเร็จเกี่ยวกับ Grand Raid Boss อันใหม่นะ มีแบบจับเวลาด้วยก็คือเหมือนบังคับให้เราเล่นนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไปตรวจสอบในเกมเอานะอ่าซึ่งตัวภารกิจจับเวลาตรงนี้เนี่ยน่าจะหมายถึง เจ็ด วันให้ลงครบ สิบห้า ครั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แบบครั้งก่อนเลย ต่อไปเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับ ก็มีสระน้ำแข็งอ่าก็ได้จากการสร้างเท่านั้นนะครับ ไม่มีอีเวนต์มาแจกนะรอบนี้ มี motion ตอบโต้ด้วยนะครับสำหรับสระน้ำแข็งก็เป็นในส่วนของเอมิชุดว่ายน้ำนั่นเอง ตามรูปเลยเล่นกับน้องเพนกวินนั่นเองนะอ่า ส่วน node การสร้างก็จะมีการเพิ่มตัวของ สระน้ำแข็งเข้าไปใน node สร้างเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพิ่มในกล่องเฟอร์นิเจอร์สามดาวด้วย เพิ่มชุดสุ่มเฟอร์นิเจอร์ ชุดเลือกเฟอร์นิเจอร์ ก็เพิ่มสระน้ำแข็งเข้าไป ส่วนอัตราการ drop ในส่วนของเอ่อจอเครื่องเล่นเกมไม้ แล้วก็โซฟาหลายที่นั่งของชมรมพัฒนาเกม ก็จะปรับ อัตรา drop ใน node ของเซตชมรมพัฒนาเกมนั่นเอง อันนี้ก็เข้าไปลองดูในเกมเอาแล้วกันนะ อ่าเขาบอกว่าเขาปรับ rate เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มี ปรับปรุงอื่นๆ ก็มีการเพิ่มฉายาอันใหม่ เพิ่มเนื้อเรื่องปฏิบัติการพิเศษ สี่ ตอนนะครับของเดคาแกมาตอน ก็ไปติดตามในเกมอีกทีหนึ่งนะครับผม สุดท้ายแคมเปญก็มีคูณสองของคำขอพิเศษนะครับในสัปดาห์แรกนะ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หลังตีสองเลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนก่อนตีสองนั่นเอง แล้วก็ต่อมาสัปดาห์ที่สองนะครับ วันที่ สิบแปด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ก็มีคูณสอง normal นะครับ มีเข้าคลาสคูณสอง แล้วก็ทัวร์โรงเรียนคูณสอง คูณสองถึงสามอย่างเลยนะครับ ก็ใครขาดอะไร ใครอยากจะลงอันไหน เชิญนะครับ แต่แนะนำเลยนะ ก็คือช่วงสัปดาห์ที่สองเนี่ยคือลง normal เยอะๆนะครับ เป็นช่วงของเดคาแกรมาตอนด้วยใช้ Action Point คุ้มแน่นอน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ patch ในวันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปเลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย